น้องสาวบุญมีนี่พี่น้องเลยคุณเป็ดหัวลายนน้องสาวบุญมีเนาะลายพอสมควรอยู่พี่น้องเลยเสียงกันจะบอกคอยได้พี่น้องเลยอยู่ลุมเนาะพี่น้องดูอากาศเลยสาวบุญมีเนาะคนนอนไปสาวบุญมีเอ้ย ันยังยอกยังยอกแท้กรอบนพี่น้องเอ้ยกครื่องแางลงเนาะกองกระสั่นพี่น้องเลยขอโทษขอให้ได้ลาย สาวุณมีมอนี้เฮากะอ่าไปลงไปใส่บาตรเนาะมื้อนี้เนาะสาวุณมีนี่ก็ลงใส่บาตรกับสาวุณมี2องคนเลยพี่น้องเอ้ยลงทําบุญมื้อนี้กะก็คือว่าอะมื้อนี้กะเป็นมื้อวันศิลนเนาะสาวุณมีเนาะวันศิลใหญ่เนาะเข้ากะเสด้พากันลงใส่บาตรเนาะสงเลยเนาะเฮามื้อนี่เลยพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะไปหัดส้มหัดเบิ่งกันเลยเนาะหรือว่าไปเอาบุญเอาศิลนน้ำกันเนาะสาวบุญมีเนาะโด้วยถ้าสติว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยโด้ย นี่กำลังเดินทางลงเนาะสาวบุญมี่โดนโอ้สาวบุญมี่กันแม่นย่างลงมาหนีสองไอ้น้องเขาไก่เต๋อไปลุยน้องเลยฟองกระสีนสั่นเนาะต้องขอโทษขอให้หลายๆเยกะๆหยุดย่างลงกระสาวบุญมี่พี่น้องเลยน้องสาวหล่าเนาะไปทางเนาะสาวบุญมี่เลยไป nhau trong nhau tay con ngang lâu nga sang vinh ông về để lại hát hết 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 นี่้องสติกอมาหอดวัดเนาะทีมมาไหวแล้วพี่น้องเลยนี่ก็บรรยากาศยังซา้าวเนาะมาเห็ดบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเอซี่เลย้นโพูดกับใบใบรดนพี่น้องเลยนี่วัดบ้านสติกะหลายคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วเนาะอสติก็ลงมาเห็ดบุญตลอดเนาะคนก็ลังลังลงมาพี่น้องเลย บรรยากาเด็กกำลังออกพี่น้องเลยคนลงมาหลายชังพ่อไปสาวุนมีขึ้นไปขึ้นไปใส่นี่สาีะลงาอยลุ่มี่ไพี่น้องเยกกัเย็นนู่นสาวุนมี คนเก็บหัวลายยี่นาองสาวพี่น้องลายพอสมควรอยู่พี่น้องเลยแม่เสียงการจะบอกคอยเลยพี่น้องเลยอยู่ลุงนาะพี่น้องดูอากาศเลยสาวพีนี่เท่าคนนอนทำบุญมาพี่น้อง bát, con xin nhảy nó mình nát nát con nát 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 luôn nát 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 nhảy nát เสียงคอยพี่น้องเอ้ยม,มีไม้เนาะสาวบุญมีขนาดห้องใส่วัดดังเด้นี่ <c oughs> ขะห้องก็นี่ก็คือว่าสิครับวันนั่นแถวนี่ก็ได้เกรงใจข้าเจ้าเนาะสาวบุญมีขับฉีบอ่อนถังก็นี่เลยพากันลงมานั่งอยู่กำลังเนาะ แมนอากาศกระเสียงเอานอะสองมีเนาะก็เลยาไปน้กนั่งกนังเร่รู้นึงทงสามแล้วเริ่มแล้ว นั่นใบรุนเบิ้ลเนาะแม่นใบฉันรุนเบิ้ลพี่น้องเลยคงไม่เกิดมากก็เห็นนอสสาวบุญมีคนโพลต้นนี้พี่น้องเลยลายดีจะได้กันก็คือว่าเพิ่นประกาศเมื่อกี้นี่ก็คือว่าเพิ่นมาโมพี่น้องเลยโมเห็ดบุญเนาะเพิ่นมาทำบุญนเพิ่นโมเนาะเพิ่นโมอ่าโมบุญน้ำเห็ดทางเนาะสาวบุญมี เฮดทางเนาะบ้านสติตสาวบุญมีกะกำลังเฮดทางเนาะตอนนี้เนาะสาวบุญมีเนี่ยทาเมนเพิ่นเพิ่นกมโมโดยท้าว่าทานใดเนาะอยากโมเนาะอยากมามเฮดบุญกะสามารถอา่ามาโมเนาะหรือว่ามาเฮดบุญแเนี่ยเพิ่นได้เนาะโดยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกะกำลังเฮดทางอยู่พี่นอกก้องดิมีคนมาโมน้ำกะลายอยู่เนาะพอสมควรอยู่เพราะว่า หากมาทำบุญเนาะดีเลยนะคาะภายเนาะมีใจสัทธาเนาะอยากมาทำบุญเนาะมาโมเนาะก็สามารถมาได้เนาะคุณแม่นนพี่น,อน้องเนาะดย Obrigado. I'm going to try.

ก็จะใช้ไปรู้ว่าไปวันเดิบอกให้ขี้รถมีไปก็อ่านที่มันว่าคุณกำลังเทศเนาะ พ <c ười> ู้ต่อมันนี่มาใบมีบอสาวมีคนกวดคารเรียตัวหาก็ได้ไ่ก็ได้